ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อว่าจะไม่จากพวกเราด้วยนะฮะแล้วก็ไปดูได้เลยตาม Blox Fruits ไดเวอร์โปรช็อปนะแล้วก็รับแหล่งดันต่างๆไฟน้ำแข็งแสงสารมืดได้ก็มีหมดแล้วแล้วก็ พร้อมให้บริการแล้วรับหาไอเทมสุดคุ้มมีเซนมีสองยี่สิบห้าวอลยูทูวีสองสิบบอลพระคุมดังร้อยบอลมีมากมายเต็มหมด แล้วบริการกดผลเกมฮาร์ดเลยแปะห้าสิบห้าเอ้ย อีกสองมันมีห้าบาทนี่นะเนี่ยเต็มหมดเลย พร้อมบริการแล้วรับฟาร์มพร้อมเวลฟาร์มเงินรับฟาร์มเงินม่วงด้วยรับฟาร์ม mastery ด้วยนะสนใจแค่สดตัวนะครับเครดิตโปรสี่คีนะเข้าเขียนนะโอเค
เอาละครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Blox Fruits เช่นเคย แต่ผมจะมาทำ อันนี้ดิผมจะมาบอกว่า ผมมีวิธีฟาร์มแบบใหม่ด้วยล่ะ แบบ ฟาร์มหนึ่งนาทีได้หนึ่งหมื่นอะฟาร์มเงินนะ ไม่ได้ฟาร์มเวล ฟาร์ม mastery ไม่ได้ฟาร์ม mastery นะ แต่เป็นฟาร์มเงินแทนนะครับ ต้องฟาร์มเกาะนี้นะเกาะน้ำแข็งรับ quest นะครับ ไม่ใช่ mastery คูณสองด้วย บอกเลยว่าโคตร ผมต้องมีผลที่ทำให้ ต้องทำให้มอนตีไม่เข้านะครับ มันถึงจะ ฟาร์มง่ายๆหน่อย ผลพาก็ได้ ผลอะไรก็ได้อะที่แบบ บอลตีไม่เข้าอะ ผลพาเอ้ย ผลพาบอลตีเข้าใช่ไหมแต่ตีเข้าน้อยไงผมเลยแนะนำอยู่นะ มันโกงด้วยแหละการฟาร์มอะ อืม นั่นแหละ อืม เอ้ย กดไปไม่ได้ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน นี่นะครับ เราไปเราอย่าไปฟาร์มก่อนนู้นนะ มันจะมีระหว่างใช่ไหมสะพานแต่ผมฟาร์มอยู่นี่นะ ที่ผมบอกไปนี่นะ หนึ่งนาทีนะครับ ผมบอกเลยว่าหนึ่งนาที เราต้องเคลือบอาคีด้วยนะ มันถึงจะแรงขึ้น หนึ่งนาที แล้วเราก็ไปตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บตรงนี้ทับให้มันบอลมา เอ้าบอลไม่มา เมื่อกี้ผมไปตีผิดเหรอ ผมไปตีผิดที่อ่ะ เราตีทีละตัวก็ได้ แต่มันจะช้าทีละตัว ผมแนะนำให้รวบรวมมอนแล้วก็ตี มันถึงจะเร็วนะ ตีช้า เอ้ย ตีตัวเดียว อันนี้แหละตีง่าย เอาเลยครับว่าแบบเร็วมาก หนึ่งนาทีได้อะ ไม่เชื่อลองจับเวลาดูเลยนะ แต่ผมบอกเลยว่าหนึ่งนาทีได้จริง นี่นะอีกตัวหนึ่งก็จะเอาตัวที่ มันห่างไกลแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าได้จริง เชื่อไหมเนี่ย ต้องเชื่อแล้วแหละ เอ้ย อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่นะ ดูดูใหม่นะครับ ถ้าไม่เชื่อกันว่าหนึ่งนาทีได้จริงเปล่า ดูเลยนะครับ ดูเลย นี่ทีนึง ทีนึงเมื่อกี้เราตีไปแล้วใช่ไหมหนึ่งตัว มันก็จะมี ถ้าเราไปตีมันก็จะ เอ้ย ใช่ดิ มันก็จะอันนี้ อืม อืม เป็นงั้น เราไปตีตัวก่อนตีตีนี้ลบ โอ้โห โอ้โห ดูนะครับ หนึ่งนาทีไหม ภายในยี่สิบสองอ่ะ จับเวลาเลย ตอนนี้มันตีห้า ผมบอกเลยว่าหนึ่งนาทีจริงๆ ต้องเชื่อแล้วแหละ ดูดูปุ๊บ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  เอ้ยผมลืมเครื่องมันคิดทำให้ damage แรงขึ้นเลย เออนี่ไงครับบอกเลยว่าแรงจริง เราไม่ต้องไปตีแบบมอนที่แบบอยู่แบบตียากๆไม่ต้องตีนะครับ รอให้มอนตัวแบบมันเกิดมาก็ได้อะ มอนยากๆไม่ต้องตีก็ได้อะ เมื่อกี้ผมไปตีมอนยากๆเฉยเลยมันเลยช้า แม้อย่างเช่นเนี่ย เดี๋ยวตีแค่เนี่ยตรงนั้นไม่ต้องไปตีนะตรงที่มอนผมเคลียร์ไม่ต้องไปตีตีแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ แค่นี้พอ แค่นี้ก็แบบเราก็อันนี้ได้ได้ตังค์เยอะแล้ว นี่แล้วก็เห็นไหมแบบมันเร็วกว่าเดิมด้วยอ่ะบอกเลยมันเร็วมาก แล้วก็ได้ตังค์เยอะมากหนึ่งนาทีได้หนึ่งหมื่นชิดเอา เดี๋ยวฟาร์มฟาร์มให้ดูอีกหน่อยแล้วกัน อืม เฮ้ยโอ้โห เหลืออีกสองตัวตรงไหนดีที่จริงเราต้องตีจากฝั่งนู้นก่อนนะ ผมตีผิดทาง แบบฝั่งนู้นปุ๊บแล้วก็สี่ตัวฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นกลับไปฝั่งนู้นมันก็เกิดแล้วไง เดี๋ยวผมทำให้ดู ไม่สิ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับ quest ใหม่เดี๋ยวผมรับ quest ใหม่ให้ดู ผมรับ quest ใหม่ให้ดูครับมานะฮะหนึ่งนาทีจับเวลาเลยเริ่ม ใครถ้าคนจะจับเวลานะผมได้บอกให้เขารีบจับเวลา บอกเลยว่าเร็วมากมากเฮ้ยบอลมันมานี่ทำไมวะเนี่ย มอนตัวมอนตัวนั้นอย่าเราต้องตีที่หลังนะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวที่ทำให้เรารวบรวมมอนข้างล่างได้ นี่เห็นไหมมันก็จะแบบมาทุกรอบเลยมามาหมดอะ แต่ถ้าเราไปตีตัวนี้ก่อนแล้วไปตีตัวนั้น แล้วตีนั้นและตัวนั้นมันก็จะติดตรงนี้ใช่ไหม ใช่มันก็จะติดตรงนี้ ตอนนี้ยี่สิบสาม ผมบอกเลยครับว่ามันเร็วจริงๆไม่ไม่แน่ครึ่งนาทีไม่ถึงเลย นี่ไงบอกเลยว่าเร็วเอ้ยนี่ไงหนึ่งนาทีเลยเร็วกว่าหนึ่งนาที เชียร์ชิว โอ้โหโอ้โห เนี่ยใส่ชุดตัวดำให้ไม่ damage แรงขึ้น แรงจริงๆ ตุ้ม สองสองตัวอยู่นี่ ตีตีตี ตี ตีอีก นี่แน่ ตัวไหนมอนอีกตัวนี้เหรอโอเค เดี๋ยวผมจะ อืมเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันไหมเผื่อฝั่งนู้นแบบ ฝั่งนู้นเผื่อแบบฟาร์มได้จริงๆเดี๋ยวผมไปลองดูฝั่งนู้น แต่เวลาเรา quest อะครับมันจะช้าฝั่งนี้ ถ้ามันมี quest ตรงนั้นก็คงจะดีอะ มีไหม quest ตรงนั้น หรือว่ามี ไปดูแบบนึง ถ้ามีมันจะเร็วอ่ะ ไม่มีอ่ะ แล้วมอนก็อยู่ห่างด้วย ผมบอกผมบอกเลยครับ ใครที่จะฟาร์มเวล ฟาร์มก่อนเนี่ย ถ้าคนฟาร์มเวลแล้วประมาณเวลพันใช่ไหม เออ ฟาร์มแต่ห้ามไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นฟาร์มยาก ฟาร์มแต่ฝั่งเนี้ย เออ เวลพันฟาร์มก่อนนี้ใช่ไหม น่าใช่ เอ้ย ผมลงไปตีแล้ว โอ้ไม่นะ ผมหลงแล้วเนี่ย โอ้ย กระเด็นเลย ตีแรกเกิดกระเด็นเลย นี่แหละ โอ้ย โอ้อะเอ้ย ผมทำคลิปหน้าอย่าลืมดูนะครับ part ต่อไป ผมอาจจะแบบทำอันนี้แหละผลผลแต่ฟ้าตื่น เพราะผมทำทุก skill ละ เนี่ยทุก skill ละ จะทำโพวิสองแต่ยังไม่ได้โพเลย เฮ้ย นี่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  ถ้าจะตีฝั่งนี้ก็ตีได้นะ แล้วแต่เลยอะแต่มันจะแบบมันจะช้า ไม่ช้าแล้วก็เออมันช้าจริงๆนะเนี่ย ผมได้หลับมันช้าจริงๆ ผมฟาร์มให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวคนไม่เชื่ออีกเดี๋ยวผมฟาร์มให้ดู ว่ามันได้จริงๆไหม ไม่เชื่อ ต้องเชื่อแล้วแหละ มันเร็วขนาดเนี้ย ผมก็ยังอึ้งเลยครั้งแรกที่เห็นอะ ไม่มี mastery คูณสองด้วยอะบอกเลยว่าแบบเร็วจัดๆนี่ฮะรวมๆมันมา แล้วก็ตี อืมอืม ตุ้ม โอ้เจอเจอ โดรนโดรน นี่แน่ อืม นี่ไปหน่อย โอ้ย โอ้โหดีลงมาเลย โอเค ลงมาแล้ว อันนั้นคำกตีตลอด ติดเราไปนุ่ม หมดเลยทั้งตรี จิตโดนทั้งตรี เร็วไหมล่ะ เดี๋ยวผมฟาร์มมาดูอีกนะ เผื่อแบบอันนี้ไง ยังมีคนแบบไม่เชื่ออยู่ว่าจริงหรือเปล่า หนึ่งหมื่นภายในหนึ่งนาทีเนี่ยนะ นี่ครับมาดูเลย บอกเลยว่าเร็วจริงอะ ทุกคนต้องเชื่อแล้ว ไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้ มันเร็วจริงๆนะ อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย มอน มอน อยู่นิ่ง อยู่นิ่งทำไม เออผมอยากรู้จริงๆนะว่าอัปเดตสิบห้ามันจะมาตอนไหน ผมไม่รู้เลยแล้วอัปเดตสิบห้ามันมาตอนไหน ไม่ได้ติดตามข่าวสารเลยเลย เฮ้ยเฮ้ยมอนมอน มัน โอเค วันนี้ผมก็ฟาร์มให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูว่าฝั่งนู้นมาฟาร์มยากจริงไหมเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูครั้งหนึ่งมา ดูก่อนดีกว่า ผมบอกเลยว่ายากไหนวะเดี๋ยวผมดูก่อนวิเคราะห์ โอเคครับเราต้องตีมอนสองตัวนี้ก่อน โอเคไม่มีฮาคิหรือว่าฝั่งนี้ก็ง่ายนะฝั่งนี้ก็ง่ายหรือเปล่า แต่มันมีเก้าตัวดิมันไม่ง่ายครับอืดด้วยอย่างบอลมอนอืดด้วยอ่ะ อืดกว่ามอนฝั่งนู้นตั้งเยอะบอกเลย ถ้ามอนฝั่งนี้มีห้าตัวเอ้ยเออใช่ถ้ามอนฝั่งนี้มีมีมัน มันไม่มีหกตัวมันฟาร์มยากครับ นี่ นี่ โอ้ย เนี่ยครับเหลืออีกสองตัว แล้วก็บันนี่ต่อนี่ไงยากจริงด้วย ไม่มันก็เท่ากันหรือเปล่าเท่ากันกับฝั่งนู้นหรือเปล่า ผมไม่แน่นะมันเหมือนจะเท่ากันกับฝั่งนู้นอะ ผมมีแปดตัวใช่ไหมไอ้โหลเก้า ไม่แน่ละเริ่มงงละ งงการฟาร์มละ โอเคตีมัน มันก็แบบว่าผมรู้สึกว่ามันนานนะนานกว่าฝั่งนู้นเยอะเลย ก็ไม่แน่ครับเผื่อมันเท่ากันผมก็ไม่เข้าใจแต่ผมแนะนำนะใครฟาร์มเงินมาฟาร์มก่อนนี้นะก่อนน้ำแข็งเนี่ย ก่อนนั้นน่ะฟาร์มยากอยู่ ก่อใหม่ก็ยากนะครับมันมีตัวฮาคิด้วยแล้วกับตัวไม่ฮาคิอยู่ข้างล่างอ่ะ ก่อนนี้ผมแนะนำสูตรฟาร์มเงินฟาร์ม mastery ผมแนะนำให้ไปฟาร์มก่อนนู้นอะ mastery อะ โอเคครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนเลยเจอกันบ๊ายบาย